สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปวิดีโอในคลิปที่2นะครับเรื่องอนุกรมเลขคณิตนะครับวันนี้นะครับครูจะมาทำคลิปเฉลยวิดีโอนะครับหน้าที่ ไม่ได้คลิปเฉลยวิดีโอเนาะคลิปเฉลยแบบฝึกหัดนะครับในแบบฝึกหัดที่ 1.4.1 นะครับหน้าที่ 17 นะครับลูกข้อที่2ใหญ่ครับซึ่งจะประกอบด้วยทั้งหมด5ข้อย่อยนะครับ โอเคขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ อันนี้นะครับลูกข้อ2ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าจงหาผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตเมื่อกำหนดให้ข้อที่1ครับ n มีค่าเท่ากับ50และลำดับเลขคณิตคือ5 7 9 11 13ไปเรื่อยๆนะครับนักเรียนดูนะครับลูกเขาบอกว่าให้หาผลบวก50พจน์แรกนะครับลำดับเลขคณิตเนี่ยลำดับแบบนี้คือลำดับที่มันเป็นการแจกแจงมาให้ถูกไหมเห็นเลยตัวที่1เป็นอะไรตัวที่2เป็นอะไรนะครับครูถามนักเรียนนิดนึงว่าลำดับแบบนี้ มันทราบไหมลูกว่า an มีค่าเท่าไหร่ตัวสุดท้ายมีค่าเท่าไหร่ลูก ไม่ทราบเนาะเพราะเนี่ยมันไปได้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับตัวสุดท้ายไม่ใช่13นะลูก no นะจ๊ะตัวสุดท้ายคืออะไรก็ไม่รู้แหละอีกมากมายมหาศาลนะครับไม่มีตัวที่อยู่ตัวสุดท้ายด้วยแหละนะลูกเพราะมันเพิ่มไปเป็น infinity นะครับ ลำดับแบบนี้ลูกนักเรียนจะต้องวิเคราะห์ให้ได้นะครับว่าเวลาเจอลำดับที่มันแจกแจงมันโชว์อะไรให้เราบ้าง1เลยลูกนะครับลำดับแบบนี้โชว์สมาชิกตัวที่1แน่นอนก็คือ a1 นะครับ a1 มีค่าเท่ากับ5แน่นอน ต่อไปครับโชว์อะไรอีกลูกนะครับมากกว่า a1 คือโชว์ตัว d ครับผลต่างร่วม ถ้าหยิบคู่แต่ละคู่มาจับกันนะลูก5กับ7หรือจะเป็น9กับ11ก็ได้นะครับมันจะได้ตัว d เสมอนะครับลำดับแบบนี้จะให้ตัว d dog ออกมาด้วยนะครับโอเคนะ งั้นครูขออนุญาตเขียนอย่างนี้ก่อนนะลูกนะครับ จากโจทย์นะเขาให้อะไรเรามาบ้าง จากโจทย์เลย1เลยนะครับลูก a1 ครับมีค่าเท่ากับ5อย่างที่2ลูก d dog นะครับมีค่าเท่ากับ7ลบ5เหลือ2นะครับและอย่างสุดท้ายคือ n มีค่าเท่ากับ50ก็คือบวกกันทั้งหมด50พจน์นะ โอเค ดูอุปกรณ์นะลูก a1 มีอยู่แล้ว n มีอยู่แล้วไม่ว่าจะใช้สูตรสั้นหรือสูตรยาวจะต้องมี2ตัวนี้เสมอขาด a1 หรือขาด n ไปตัวใดตัวหนึ่งนะทำไม่ได้เลยนะครับลูกเนี่ยเห็นไหมครูจะมองหาสิ่งสำคัญ2อย่างนี้ก่อน แล้วอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มาคือ d dog ถ้าโจทย์ให้ d dog มาต้องใช้สูตรสั้นหรือสูตรยาวนะลูก ต้องใช้สูตรอะไร โอ้นึกไม่ออกค่ะครูขอทบทวนสูตรนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับสูตรมี2สูตรนะครับสูตรสั้นคือ Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณกับ a1 ลูกบวกด้วย an แสดงว่าสูตรนี้ใช้ an นะครับ อีกสูตรหนึ่งลูกสูตรยาวนะครับ sn เท่ากับ n ส่วน2คูณด้วย 2a1 บวกวงเล็บ n ลบ1นะครับคูณ d dog นะครับ สูตรนี้ใช้อะไร ใช้ตัว d dog นะครับ แตกต่างกันตรงนี้นะลูก เพราะฉะนั้นสูตรไหนดี มันให้อะไรมา ให้ d dog มา ก็ต้องใช้สูตรที่ 2 นะครับ สูตรยาวนะครับอ่ะ มาเขียนสูตรกันดีกว่านะครับ ลูกสูตร sn มีค่าเท่ากับ n ส่วน2คูณกับ 2a1 บวกวงเล็บ n ลบ1คูณ d นะครับ หลังจากนั้นครูขออนุญาตแทนค่าเลยนะครับ s 50มีค่าเท่ากับ 50 ส่วน 2 ลูกคูณกับ 2 แล้วก็คูณกับ a 1คือ 5 บวก 50 ลบ 1 นะครับ d dog เป็น 2 นะลูกนะครับ อันนี้เราหาขึ้นมานะ หาขึ้นมานะ ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ลูกก็ทำการตัดนะ โชะโชะอันนี้เหลือ 25 นะครับ แล้วก็บวกลบเลขตามปกติ s 50มีค่าเท่ากับ 25 คูณ 10 บวก 49 คูณ 2 ได้ 98 นะครับ 98 บวก 10 ได้ 108 เนาะ s 50เท่ากับ 25 นะครับ คูณกับ 108 ครูขออนุญาตเขียนตรงนี้นะครับลูกนะครับ 25 คูณ 108 ได้เท่าไหร่ลูก 108 คูณ 25 นะครับ จะได้ 2,700 นะครับ เรียบร้อยนะครับลูก ถ้านักเรียนหาผลบวกเนี่ย ครูถามนักเรียนเลย นี่นะ กดเครื่องคิดเลขให้หน่อยสิ 5 7 9 11 13 บวกไปเลย 15 17 19 บวกไป 50 ตัวเนี่ย นักเรียนกดเครื่องคิดเลขไหวไหมลูก โอ้โห ครูกดได้ แต่เหนื่อยอ่ะ กดแบบไม่นาทีอ่ะลูก น่าจะกด 2-3 นาทีเลยนะครับ ดีไม่ดี 5 นาที 10 นาที แต่ใช้สูตรเนี่ย ถ้าครูไม่พูดเยอะไม่อารัมภบทเนี่ย โอ้โห นาทีเดียวก็เสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การหาผลบวกเนี่ย เอามาใช้สูตรเลยง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้สูตรได้ต้องจำสูตรให้ได้นะครับ อ่ะ ไปดูข้อที่ 2 นะครับลูก อันนี้ให้อะไรอีก ผลบวก 30 พจน์แรก ลำดับที่ 1 คือ 0 d dog คือ 2 ลบ 0 เป็น 2 นะครับ โอเคนะ อันนี้พิจารณานะลูก ก็จากโจทย์นะครับ จากโจทย์นะครับ ครูเขียน a 1ก่อน เท่ากับ 0 ครูขอเขียน n ก่อนนะลูกนะครับ n เท่ากับ 30 ทำไมเขียนก่อน เพราะว่า 2 อย่างนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ต้องใช้ทั้ง 2 อย่างแล้วถึงจะทำได้นะครับ ต่อไป d dog จะมีค่าเท่ากับ 2 ลบ 0 เหลือ 2 นะครับ สูตรอันนี้ใช้ d dog นะลูก ก็ต้องใช้สูตรยาวนะครับ ก็เขียนเลยนะจากสูตร sn เท่ากับ n ส่วน 2 คูณกับ 2a 1บวกวงเล็บ n ลบ1คูณ d นะครับแทนค่าเลยครับ s 30มีค่าเท่ากับ30ส่วน2คูณกับ2 a 1คือ0จ้า บวกด้วย30ลบ1นะครับคูณ d คือคูณ2นี่นะครับหลังจากนั้นนักเรียนตัดเลยลูกอันนี้เหลือ15นะครับs 30นะครับจะมีค่าเท่ากับ15คูณด้วย0บวกด้วย30ลบ1ได้29นะลูก29คูณ2ได้58นะครับ0คูณ58ได้58นะลูกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นแค่15คูณกับ58นะครับครูขออนุญาตคิดเลขเลยนะ s 30จะมีค่าเท่ากับ870นะครับ อันนี้นะอันนี้คือ15นะครับคูณกับ58นะครับจะมีค่าเท่ากับ870โอเคทันไหมลูก นะครับ โอเคนะไปดูข้อที่3กันนะครับ ข้อที่3เนี่ยเขาบอกว่า n เป็น60แล้วโอ้โหบวกกันต้อง60ตัวตายแน่ถ้าฉันกดมือฉันยอมแพ้ฉันคงไม่นั่งบวกนะครับ60ตัวเนี่ยมหาศาลมากนะครับ a 1คือลบ2นะครับ d dog คือ3ลบลบ2นะครับก็คือ3บวก2ได้เท่าไหร่ลูก ได้5นะครับโอ้ยครูหนูคิดคู่นี้ยากจังเลยอ่ะหนูไปคิดคู่อื่นดิลูกคิดคู่ไหนคำตอบเท่ากันคู่ที่ยากอย่าไปยุ่งนะครับคิดคู่ที่2 8ลบ3ได้5ง่ายกว่าปะ ง่ายกว่าหานะครับหาคู่ที่เป็นเลขที่เราไม่งงแล้วก็ใช้คู่นั้นลบกันได้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะจากโจทย์ a 1เท่ากับลบ2นะครับ n เท่ากับ60ต่อไปลูกนะครับ d dog เท่ากับ5นะครับเขียนสูตรเหมือนเดิม sn เท่ากับ n ส่วน2คูณกับ 2a 1บวกวงเล็บ n ลบ1คูณ d ลูก นะครับหลังจากนั้นแทนค่าเลยนะครับ s 60มีค่าเท่ากับ60ส่วน2คูณกับ 2 a 1คือลบ2จ้ะ บวกด้วย60ลบ1คูณกับ d คือ5นะลูก นะครับครูตัดเลยนะโชะโชะอันนี้เหลือ30นะครับ s 60เท่ากับ30คูณด้วย ลบ4นะครับบวกด้วย59คูณ5นะลูกนะครับ59คูณ5นะหรือนักเรียนจะมองเป็น60คูณ5แล้วก็ลบ5ก็ได้นะครับอ่ะ ได้ทั้งหมดนะครับ 295 แล้วก็บวกด้วยลบ4ไปนะลูก S 60เท่ากับ 30 คูณด้วย 291 นะครับ อันนี้นะ 291 คูณ 30 นะครับ ลูกจะได้ทั้งหมด 8,730 นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น โอเคนะ เห็นไหมลูกค่ามันเยอะมากเลยนะ 8,000 กว่าเลยนะ ถ้านั่งบวกคงไม่ไหวนะครับ อุ๊ย เร็วจังเลยมาถึงข้อ 4 ซะละอ่ะ ไปดูข้อ 4 นะลูก ข้อที่ 4 เนี่ย นักเรียนสังเกตก่อน ไอ้ 75 พจน์เนี่ย อันเนี้ยเฉยๆละ ชินละ สังเกตอันนี้ลูก ไอ้ลำดับเลขคณิตอันเนี้ย เป็นลำดับที่มันค่อยๆลดลงจนติดลบ ถูกไหมลูก ตัวต่อไปก็จะติดลบเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ลำดับแบบนี้ลูก เมื่อนำมาบวกกันอ่ะ ค่าของมันจะติดลบนะครับ ทำไมล่ะครูก๊อต ก็เหมือนเราเป็นหนี้อ่ะลูก เราค่อยๆเป็นหนี้ เป็นหนี้ เป็นหนี้เพิ่มเรื่อยๆ จนวันหนึ่งอ่ะเราเอาหนี้ทั้งหมดมารวมกัน เราจะได้หนี้ก้อนใหญ่ก็คือจำนวนติดลบที่เยอะมากๆ ถูกไหม โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนะลูก ก็เหมือนเดิมนะครับ วิเคราะห์จากโจทย์ก่อน จากโจทย์เขาให้อะไรเรามาบ้าง A1 ลูกมีค่าเท่าไหร่ครับ 5 นะครับ N ล่ะลูก N มีค่าเท่ากับ 75 พจน์นะครับ D dog ลูก มีค่าเท่าไหร่ D dog มีค่าเท่ากับ ครูมองคู่นี้นะ มันง่ายดี 2 ลบ 5 นะครับ ก็เท่ากับลบ3นะครับ D มีค่าเท่ากับลบ3นะครับ เขียนสูตรเลย Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณกับ 2a1 บวกวงเล็บ n ลบ1ครับ คูณ d dog นะครับ จากนั้นก็ทำการแทนค่านะครับ s 75เท่ากับ 75 ส่วน2คูณด้วย 2 วงเล็บ a 1คือ 5 นะครับ บวก 75 ลบ1คูณ d dog ก็คือคูณด้วยลบ3นะครับ หลังจากนั้นนะ นักเรียนครูไม่ตัดนะ ตัวนี้ไม่ตัดนะลูก เพราะว่ามันตัดแล้วมันไม่ลงตัวนะครับ ขออนุญาตซูมนะครับ s 75จะมีค่าเท่ากับ 75 ส่วน2นะลูก อันนี้คูณเลยนะ ได้ 10 นะครับ บวกกับ 74 คูณกับลบ3ลูกนะครับ 74 คูณลบ3ได้อะไร 4 คูณ 3 ได้ 222 เนาะนะครับ แต่เป็นติดลบติดลบนะครับลูก อันนี้ก็เป็นลบ222นะครับ มันจะได้เป็น s 75มีค่าเท่ากับ 75 ส่วน 2 คูณกับลบ212นะครับลูก ครูเอา 2 ตัดกับ 2 ตรงนี้ได้ 1 2 ตัดกับนี้ได้ 0 และอันนี้ก็ได้ 6 นะลูกนะครับ มันจะเป็น 75 นะลูก คูณกับลบ106 นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้คำตอบเป็น ลบ 7,950 นะครับลบ 7,950 นะครับลูก โอเคถ้าครูคิดเลขผิดตรงไหนเนี่ยแบบด้วยความที่คิดเร็วๆนะลูกนะครับอาจจะพลาดไปบ้างนะนักเรียนก็ลองช่วยกันจับผิดดูก่อนนะครับลูกลองดูนะเฮ้ยครูก๊อตคิดเลขผิดก็วงไว้เดี๋ยวมาบอกในคาบครูขาเฉลยเหมือนคิดเลขผิดไปข้อหนึ่ง อันนี้ก็คือยังไม่เคยเห็นว่ามีใครบอกว่าคิดเลขผิดนะแต่ว่าร้อนตัว นะครับเพราะว่าอันเนี้ยด้วยความที่คิดแบบเร็วๆนิดนึงนะครับมันก็เลยอาจจะไม่ได้ทวนด้วยความละเอียดมากแต่แนวคิดถูกต้องแน่นอนนะลูกขอยึดแนวคิดเป็นหลักนะครับ ข้อที่5ครับลูกข้อสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะครับข้อที่5เนี่ยบวกแค่50พจน์แรกอุ้ยไม่คณามือหรอก50พจน์แรกเองนะครับสิ่งที่ยากคือตัวนี้โอ้ my god พอมาดูลำดับแล้วฉันนี่ตกใจเลยเพราะอะไร เศษส่วน นักเรียนไม่ชอบเศษส่วนนักเรียนบอกมาเสมอครูขาหนูไม่ชอบเศษส่วน นักเรียนมองมันให้เป็นตัวเลขปกติลูกอย่าเพิ่งแพนิคกับเขานะครับนักเรียนก็วิเคราะห์เหมือนเดิมครับว่าอะไรคือ A1 อะไรคือตัว D นะครับครูเริ่มเขียนเลยนะ จากโจทย์A1 คือเท่าไหร่ลูก A1 ก็คือตัวแรกมีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน2นะครับ ตัว n มีค่าเท่ากับ50พจน์ นะครับและตัว d dog นะลูก ตัว d dog อันนี้ครูขออนุญาตคิดนิดหนึ่งนะครับ ครูหยิบ2ตัวนี้นะครับมาลบกันนะครับ1ลบด้วยเศษ1ส่วน2นะครับลูกการที่1จะลบด้วยเศษ1ส่วน2ได้เนี่ย ส่วนมันจะต้องเป็นเลขเดียวกันแต่ตอนนี้1เนี่ยมันส่วนด้วย1อยู่ถูกไหมลูกนะครับจะทำให้1กลายเป็น2ก็ต้อง คูณ2ส่วน2เข้าไป นะครับมันจะกลายเป็นนะลูกจากตัวนี้นะจะกลายเป็น2ส่วน2 2ส่วน2ลบ1ส่วน2ข้างบนลบกันลูก2ลบ1เหลือ1ข้างล่างเหมือนเดิม นะครับนักเรียนคิดดีๆนะ1แต้มลบ1ส่วน2ครึ่งหนึ่งนะลูก1ลบครึ่งหนึ่งก็จะต้องเหลือ1ส่วน2คือเหลือครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับ อันนี้นะมันจะเหลือเป็น เศษ1ส่วน2นะลูก นะครับดูดีๆนะ1ลบ1ส่วน2ได้1ส่วน2นะครับ โอเคนะอันนี้เขียนไม่เท่ากับเขา1ส่วน2หลังจากนั้นเขียนสูตรนะครับลูกสูตร Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณกับ 2a1 บวกวงเล็บลูก n ลบ1คูณ d นะครับแทนค่าเลยครับ s 50มีค่าเท่ากับ50ส่วน2คูณกับ2 a 1คือเศษ1ส่วน2นะลูก บวก50ลบ1คูณกับ d dog คือ1ส่วน2 นะครับอ่ะตัด2ตัดกับ50ได้25นะครับ2กับ2ตัวนี้ตัดกันได้นะลูกเพราะมันอยู่ในการคูณกันนะครับแต่ ครูถามว่านักเรียนเอา2ตัวนี้ตัดกับ2ตัวนี้ได้ไหมไม่ได้นะมันคือคนละสถานะนะลูกนะครับ อ่ะต่อไปนะลูกทำการคำนวณตัวเลขเลยนะครับ S 50มีค่าเท่ากับ25คูณกับ1บวก49คูณ1ส่วน2นะลูก ก็เป็น49ส่วน2ครูขออนุญาตเขียนเป็น49ส่วน2เลยนะ49ส่วน2นะครับ นักเรียนครับเราจะเอา1ส่วน1เนี่ยบวกกับ49ส่วน2เนี่ยต้องทำให้มันเหมือนกันนะครับลูกอันนี้ก็ต้องคูณด้วย2ส่วน2นะครับอ่ะ เพราะฉะนั้น S 50จะมีค่าเท่ากับ25คูณกับ2ส่วน2บวก49ส่วน2นะครับ หลังจากนั้นก็หยิบเข้ามาบวกกันเลยนะครับกลายเป็น51ส่วน2นะครับนักเรียนก็เอา25กับ51คูณกันได้เลยนะลูกนะครับแล้วค่อยส่วน2 25คูณ51นะครับจะได้ 1,275 นะครับ S 50จะมีค่าเท่ากับ 1,275 ส่วนด้วย2นะครับหรือจะมีค่าเท่ากับ ทศนิยมเนาะคิดเลยนะครับ 637.5 นั่นเอง นะครับเท่านี้นะครับ ลองมาช่วยกันตรวจสอบซิว่าเราคิดเลขตรงไหนผิดไหมนะครับลูกเพื่อความแม่นยำ A1 ถูก N ถูก D ถูกต้องนะครับ มีอะไรอีก N คือ50 A1 คือเศษ1ส่วน2 50เศษ1ส่วน2นะครับ อันนี้ตัดนะครับลูกอันนี้49ส่วน2ถูกอันนี้ถูก โอเคนะครับคิดว่าน่าจะไม่มีผิดนะลูกดูคร่าวๆนะครับ โอเคนะครับนักเรียนดูนะครับลูกจากแบบฝึกหัดหน้าที่17นะครับมันจะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของอนุกรมเลขคณิตมากขึ้นนะครับซึ่งโจทย์ทั้งหน้าเลยนะครับหน้าที่17เนี่ยจะเป็นการหาพจน์ที่1จนถึงพจน์ที่ n ก็คือพจน์ที่โจทย์กำหนดนะครับอย่างที่2ที่หน้านี้เปลี่ยนไปนะครับก็คือโจทย์เนี่ยได้ให้ลำดับที่เป็นการแจกแจงมานะครับถ้าหนูเจอลำดับที่เป็นแจกแจงเนี่ยหนูจะต้องวิเคราะห์ให้ได้นะครับว่าลำดับแจกแจงเนี่ยให้ A1 ให้ D dog มานะครับแต่ลำดับที่แจกแจงเนี่ยถ้ามันเป็นในลักษณะที่มันเป็นจุดจุดจุดต่อท้ายแบบนี้มันจะเป็นพจน์ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือไม่สามารถกำหนด an ได้นั่นเอง นะครับมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไปจนถึง infinity ตัวอะไรก็ว่ากันไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ